นะครับโอเคออกแล้วครับผมสวยครับก็จบเลยครับผมตอนนี้ เรียบร้อยฮะ เราทำลายเมืองเขาด้วยนะครับเรียบร้อยครับไม่ได้คูณครับผมมันไปพูดทางโน้น <laughs> สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม TiGer immortal นะครับก็วันนี้นะครับจะมารีวิว การ์ด อีโว จีนี่ นะครับจากคลิปเมื่อวานนะครับที่สุ่มกันมานะครับ ก็ก่อนจะไปเริ่มรีวิวการ์ดนะครับ ขอทบทวนนะครับกลับไปที่ buff นะครับ35 บาทนะฮะได้100เพชรนะครับ5วันนะครับ ก็คือเติม35 บาทได้500เพชรนะฮะแต่ว่าต้อง login 5วันนะครับวันละ100เพชรนะฮะ ก็ ตอนแรกผมเข้าใจผิดนะครับผมนึกว่าเติม35 บาทได้แค่100เพชรนะฮะ ก็สรุปเป็น500เพชรนะครับแต่ว่าต้อง login ทุกวันนั่นเองนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวซื้อไปเลยแล้วกันนะฮะเพราะว่า35 บาท ได้500มันก็คุ้มแล้วครับแต่เราไปเริ่มดูรีวิวการ์ดกันดีกว่าครับโอเคครับนี่คือ buff นะฮะก็เดี๋ยวเรากดรับมาเลยนะครับทุกคนใช้ buff ไปเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยได้ buff แล้วครับตอนนี้ ก็เข้ามาดู buff ที่ตรงนี้นะครับนี่ฮะ buff เพชรทำงานแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็น่าจะมาที่กล่องข้อความนะครับแล้วก็มาเลื่อนดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าได้เพชร100เม็ดหรือยังนะครับวันแรกนะครับ อยู่ไหนเนาะ โอเคครับผมเจอเรียบร้อยแล้วฮะ ก็100เพชรนะครับวันแรกได้มาแล้วนะครับก็เดี๋ยวเล่นเป็นเซตนี้เลยนะครับก็คือ เดี๋ยวดูเรื่องของตัวการ์ดก่อนแล้วกันนะครับก็ ตอนนี้ผมมาอัพเป็นเลเวล29อยู่เนาะ พอวันสุดท้ายค่อยอัพเป็น30แล้วกันนะครับเพื่อที่จะได้ buff นะฮะก็ อัญมณีสามเหลี่ยมนะครับก็จะเป็น สถานะระดับ3นะครับแล้วก็มีอัญมณีสี่เหลี่ยมเป็นสถานะระดับ3นะครับแล้วก็เป็น อัญมณีของบิกิตนะครับ เพิ่ม 3% นะครับที่ทำให้เราเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้นะครับ จี้ที่ใช้นะครับก็หมวกระเบิดนะครับผมตัดออฟตัดการ75นะครับแล้วก็แปน teleport นะครับ ออกเกาะ85แล้วก็มี โดนราชาที่ถูกในประเทศนะครับออฟ 75% นะครับคูณเมืองนะครับ แล้วก็เป็น dancing นะครับ paintball นะฮะออฟก็คือ 12% นะครับคือให้คืนค่าก่อสร้างนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนก็แต่ลองมาเริ่ม ที่ด่าน arena อะไรกันครับก็เซตนี้จะเป็นเซตแบบว่า กินเกรียนหน่อยนะครับระบายสีนะฮะ เวลาฝั่งตรงข้ามสร้างเมืองนะครับก็จะทำลายเมืองไม่ก็เป็นสีนะครับเซตนี้ก็จะแบบแนวออกโจมตีนะครับผมโอเคครับไปใส่ปิกแนวโจมตีนะครับ เล่นเป็นด่าน arena แล้วกันนะครับทุกคน ขอตัวโทนหน่อยนะครับ เซตนี้จะแพ้โดน victory นะครับโดนกันวิกนะครับ โอเคครับผมเรามาเจอกับอีโว อาร์ตรันนะครับผม ดูว่าเขาจะมีโดนไหมนะครับ ถ้าไม่มีโดนเราก็เล่นได้โอเคเขาไม่มีโดนนะครับ ก็เอาเรื่องอยู่นะครับตัวนี้ ดูอาร์ตรันนะ มา ดูว่าเราจะสู้เขาได้ไหมนะครับ ยังไงครับ เบิร์ดดีด้วยนะครับ ต้องผมก็เห็นนะว่า เมื่อพุดเราออกนะครับผม ได้ครับได้อยู่ โอ้โหเด้งแล้ว สร้างอะไรมาเลยนี่ครับผมเป็นไงครับบอกระเบิดทำงานครับผม โดนก็ออกด้วยนะครับเห็นไหมฮะว่า2จี้เราทำงานพร้อมกันเลยนะครับ โอเคถ้ารถออกมาก็เอาเป็นตรงนี้แล้วกันนะครับ เพื่อที่เราจะทำลายน้ำแข็งเข้าไปนะครับ โดนกักหรือเปล่านะฮะโอเคไม่โดนนะโอเคครับ โอเคครับมาพูดเราออกนะเดี๋ยวผมมาตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็ เคลื่อนที่ไปในแถวนะครับสร้างเมืองคู่เลยนะครับ โอเคสวยครับผม ก็ต้องทำการรีชาร์จนะครับเดี๋ยวผม12ไปนะฮะ โอเคได้10ครับเต็มเต็มฮะ จะเปลี่ยนสีไหม โอเคครับผมเปลี่ยนสีนะทุกคนเรียบร้อยครับ โอเคครับผมก็ถ้าทอย4ได้คือจบเลยนะฮะผมจะทอย4ไปนะครับ ได้ไหม4เบิ้ล4ครับเรียบร้อย จบครับผม เขาไม่มีการวิกเราฮะ นะแต่เล่นง่ายครับผมเล่นง่ายเล่นง่าย โอเคครับผมก็เดี๋ยว ผมจะลองเป็นอีกเซตหนึ่งนะครับทุกคน ก็เป็นเซตแนวป้องกันนะครับก็จะเล่นเป็นเซตป้องกันนะครับก็เซตนี้นะครับมีหมวกไทเทนะครับผมออฟตัดนางฟ้านะฮะ70นะครับก็เป็นเหมือนเดิมครับแล้วก็มีตัวเหมือนเดิมที่เปลี่ยนมาก็แค่ โดนไปทับบิตเตอรี่นะครับผมก็เป็นสายป้องกันนะครับการทำลายนะครับการทาสีนะครับแล้วก็ การดักนะครับการแล้วก็เมืองผุดด้วยนะครับแล้วก็มีป้องกัน 80% นะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเซตนี้ก็จะเหมาะสำหรับเล่นแบบเดี่ยว3เดี่ยว4นะครับเซตนี้นะเพราะว่าค่อนข้างป้องกันได้หลายอย่างนะครับ โอเคครับผมเราก็มาเจอกับตัวระบายสีนะครับชื่อว่าอะไรนะตัวนี้จูนี่นะครับผมระบายสีนะครับ โอเค skill เขาก็จะใช้กับเราไม่ได้ผลนะครับเพราะว่าเรามีโดนพิทักษ์วิกตอรี่นะครับป้องกันนะฮะ แล้วก็กันวิกด้วยนะครับ ทอยดีครับทอยดี โอเคต่อไปตาเราแล้วเนาะผมจะ12ไปนะครับ แล้วก็มาตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเค เมือง skill 2เราไม่ออกนะครับสร้างแรงมาร์กนะครับเวลาผ่านสตาร์ทไม่เป็นไรครับ ถอยไปที่9แล้วกันครับ โอเค recharge นะครับสวยครับ แปนออกนะครับถ้าแปนออกเดี๋ยวมาตรงนี้เลยครับมาข้างล่างเลยครับ โอเคสวยครับ แต่ผมมีความรู้สึกว่ามันคล้ายๆกันเลยนะครับจูนี่กับจีนี่นะครับ <laughs> มันเหมือนกันเลยนะผมว่านะ ทรงผมก็คล้ายๆกันนะครับ <laughs> แต่ผมชอบโมเดลจีนี่มากนะครับโมเดลมีแบบ ตุ๊กตา3ตัวนะครับลอยไปลอยมานะเพราะมันก็สวยดีนะครับใช้ได้ เดี๋ยวผมจะ12ไปนะโอเคได้10ไม่เป็นไรครับก็ได้อยู่เนาะ โอเคครับสวยแรงมาเราออกแล้วครับ แต่ได้เราไม่ได้ทอยเบิลนะฮะ เขาทอยไปที่5เนาะ โอเคเห็นไหมฮะโดนพิทักษ์เราป้องกันนะครับเขาทำอะไรเราไม่ได้นะ skill เขานะ ก็เดี๋ยวผมจะทำการ recharge ก่อนนะครับ12ไปก่อนนะ เดี๋ยวไป recharge ก่อนนะครับ แต่ว่าที่เห็นมาคือ skill วิ่งผมยังไม่ออกเลยนะครับ skill วิ่งไม่ทำงานนะครับ10ไปแล้วกันฮะ โอเค ไม่เบิ้ลนะครับจะได้น่าจะเบิ้ล โอเคครับเมืองพุทธออกเอาออกตรงที่เรายืนพอดีเลยนะครับทุกคน โอเคครับได้อันนี้มาก็ได้อยู่ครับได้อยู่ได้ อ่ะผมซื้อตรงนี้เลยนะครับ ได้ skill recharge ด้วยนะครับก็โอเคครับถือว่าดีอยู่ สวยครับ แรงมาร์กเด้งไหมโอเคแรงมาร์กพูดนะฮะ โอเคครับผมก็เหลือแค่เมืองเดียวครับก็จะวิกแล้ว เดี๋ยวผมต้องไปกันข้างบนก่อนนะครับ รู้สึกว่าน่าจะอันตรายนะฮะ อันตรายอันตราย โอเคได้10อ่ะไม่เป็นไรครับ ผมไม่ได้ใช้คู่ขี้เลยใช่ไหม <laughs> ก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าชาร์จโล่มาในตัวด้วยนะครับ เวลาที่เราใช้แปลน teleport นะฮะ กลับเมืองหรือว่าทุกครั้งที่เราจะ recharge นะครับ ก็มีโอกาสลุ้นโล่ด้วยนะครับ โล่ติดนะ ผมจะ10ไปแล้วกันนะทุกคน โอเคได้12ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวจะ11ไปนะครับ ดูว่ามันขุดตรงไหนนะ โอเคขุดด้านบนโอเคผมไม่ต้องการแล้วนะ เดี๋ยวผมจะลองแถบข้างล่างดูนะครับผม ลองเอาคูณ3นะฮะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะทำการ recharge ก่อนนะครับ ตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเค ไม่ recharge ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะทอย4ไปนะครับ ทอย4ก่อนนะโอเคได้4ไหม4โอเค สวยนะครับ ทีนี้ผมจะทำการ recharge นะครับ เพื่อที่ให้แปลนทำงานนะครับ พอแปลนทำงานเราก็จะสามารถ กลับมายังพื้นที่ตรงนี้ได้ครับ แปลนจะทำงานไหม โอเคครับ recharge ออกแต่ว่าแปลนไม่ทำงานไม่เป็นไรครับ ก็เดี๋ยวดู turn หน้าครับ turn หน้าว่ารถเราจะออกไหมนะฮะไม่ใช่รถดิ skill วิ่งนะครับ skill วิ่ง เพราะตั้งแต่เล่นมานี่ยังไม่ออกเลยนะครับโอเคออกแล้วครับผมสวยครับ ก็จบเลยครับผมตอนนี้ เรียบร้อยฮะ เราทำลายเมืองเขาด้วยนะครับ เรียบร้อยครับ ไม่ได้คูณครับผมมันไปพูดทางโน้น <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับผม ก็ชนะไปนะครับ ว่าจะคูณซะหน่อยแต่ว่าเมืองเราไปพูดตรงโน้นนะครับ ก็เลยอดคูณ3เลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะมาเปิดลูกบาศก์ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ เพราะว่าลูกบาศก์มีค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะมีอยู่ประมาณเกือบ มี30กว่าลูกนะครับ ก็ประมาณนั้นนะเดี๋ยวจะมาเปิด หาเพชรกันนะครับ ว่าได้เพชรเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราเพิ่งเสียเพชรกับการ์ด อีโว จีนี่ไปนะครับ ทุกคนนะฮะประมาณ 10,700นะฮะก็เดี๋ยวดูว่าจะเปิดลูกบาศก์ได้กลับมาเท่าไหร่นะครับผม โอเคครับ ก็ชอบคลิปนี้ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ TiGer immortal ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย